หลักการเงิน ทฤษฎีและการประยุกต์ใช้
หลักการเงินคือกรอบแนวคิดที่ใช้ในการจัดการทรัพยากรทางการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มสูงสุดให้แก่เจ้าของกิจการหรือนักลงทุน หลักการสำคัญได้แก่ การบริหารความเสี่ยง การวางแผนการลงทุน การบริหารสภาพคล่อง และการวิเคราะห์ต้นทุนกับผลตอบแทน
หนึ่งในทฤษฎีสำคัญของการเงินคือ ทฤษฎีมูลค่าของเงินตามเวลา
ซึ่งกล่าวว่าเงิน 1 บาทในวันนี้มีค่ามากกว่าเงิน 1 บาทในอนาคต เพราะสามารถนำไปลงทุนและสร้างผลตอบแทนได้ หลักการนี้นำไปสู่การใช้ดอกเบี้ยทบต้น การคิดลดกระแสเงินสดในอนาคต และการตัดสินใจลงทุนโดยใช้ NPV หรือ IRR (Internal Rate of Return) อีกทฤษฎีหนึ่งคือทฤษฎีพอร์ตการลงทุนของมาร์โควิทซ์ ซึ่งเสนอว่าการกระจายการลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลาย สามารถลดความเสี่ยงโดยรวมได้ หลักการนี้ถูกนำไปใช้ในการจัดพอร์ตสินทรัพย์ทั้งในระดับบุคคลและองค์การ ประยุกต์ใช้หลักการเงินสามารถพบได้ในหลายบริบท เช่น การวางแผนการเงินส่วนบุคคล เช่น การออม การลงทุน การวางแผนเกษียณ การตัดสินใจเกี่ยวกับการลงทุนในโครงการใหม่ การจัดหาเงินทุนหรือการบริหารกระแสเงินสด รัฐบาล การจัดทำงบประมาณ การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน และการบริหารหนี้สาธารณะ การเข้าใจหลักการเงินจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการตัดสินใจทางเศรษฐกิจทั้งในระดับจุลภาคและมหภาค โดยเฉพาะในยุคที่โลกการเงินซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การเข้าใจหลักการเงินจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการตัดสินใจทางเศรษฐกิจทั้งในระดับจุลภาคและมหภาค โดยเฉพาะในยุคที่โลกการเงินซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว